เขามีคุณเพียงคนเดียวใช่หรือไม่ เขารักคุณเพียงคนเดียวใช่หรือเปล่า มาดูกันนะคะ Six of Swords เหรอหกไม้เท้าเนี่ย คุณ หกไม้เท้านะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะ แล้วก็เป็นสามดาบ โอ้ โอ้อ๋อเมื่อกี้นี่ขอโทษนะคะหกดาบไม่ใช่หกไม้เท้าหกดาบสามดาบคุณหกดาบเนี่ยคุณสำหรับเนี่ยแบบ ยังพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ แล้วสามดาบนี่เจ็บปวดหัวใจ เจ็บช้ำน้ำใจมากๆเลย ถามว่าเขารักคุณคนเดียว ใช่หรือไม่ มี Two of Swords ออกมาก็สองดาบนะหกดาบสองดาบแล้วก็ หกดาบสามดาบแล้วก็สองดาบ อ่าตอนนี้อยู่ใน การตัดสินใจของเขาค่ะ เขาไม่อยากสูญเสียใครเลยโห The Hangman คิดหนักคิดมากคิดจนเครียดห้อยหัวเลยทีเดียวปวดหัวปวดประสาทแน่นอน นะคะ The Hierophant เขาอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขารักคุณมาก ๆ แต่ต้องเลือก ตอนนี้เขาอยู่ใน แบบประมาณว่า ต้องต้องเลือกอะค่ะ ต้องเลือกว่า จะ เอายังไงกับชีวิตนะ ไม่อาจจะสูญเสียคุณไปได้ และก็ไม่อาจที่จะเลือกคุณได้นะแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นแบบ พัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักไม่ได้เลยมีสามดาบนะคะพัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องของกัลยาณมิตรได้อย่างเดียวนะคะดีลกันในเรื่องงานเรื่องเงินเท่านั้นนะคะอืม The Magician นะคะ ก็ดีลกันในเรื่องของธุระปะปังทำกิจกรรมร่วมกันเท่านั้นต้องสร้างระยะห่างนะคะหกดาบ อาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือต้องสร้างระยะห่างนะคะ ไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักได้ แต่ถามว่าเขามีคุณคนเดียวไหม มันมันเป็นสถานะที่แบบว่าเขามีคุณคนเดียวเขารักคุณคนเดียวนะ แต่เขาเลือกคุณไม่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม The Hermit ออกมา ก็เลยเลือกที่จะเงียบนะ Hermit นะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบ เก็บตัวเงียบคือ ยัง ทำความสัมพันธ์เนี้ยให้เป็นรูปเป็นร่างไม่ได้นั่นเองนะคะ Justice มีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ เขาต้องทำสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจ The Fool ออกมาสำหรับนี้หรือในไพ่ชุดนี้แม่หมอมองว่าเขายังไม่มีอิสระพอที่จะเลือกคุณ ถ้าเขาเลือกคุณชีวิตเขาก็ต้องเปลี่ยนไปไปอีกทิศทางหนึ่งก็ต้องคิดหนักเครียดหนักอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วยอมสูญเสียคุณไปเขาก็เจ็บปวดหัวใจมากๆ เขาไม่สามารถที่จะ สูญเสียคุณไปได้เลยค่ะ